นานแค่ไหนแล้วนะ ที่เราไม่ได้มีอนิเมะโรแมนติกแท้ๆ จริงๆ จังๆ มาให้ดูกันเนี่ย เขาคือรินทาโร่ ซึโมกิ หนุ่มตัวโตหน้านิ่งจากโรงเรียนชายล้วนที่จริงๆ แล้วมีนิสัยที่แสนใจดีจนเกินต้าน เธอคือคาโอรุโกะ วากุริ หญิงสาวจากโรงเรียนหญิงล้วนที่ทั้งฉลาด กล้าหาญและสง่างาม เขาทั้งคู่เรียนอยู่โรงเรียนที่ใกล้กันสุดๆ แต่ก็ไม่เคยรู้จักกันเลยสักครั้งจนกระทั่งพวกเขาได้มาเจอกันที่ร้านขนม แล้วนั่นแหละ โลกที่แสนแตกต่างก็เริ่มเชื่อมถึงกัน ความรักของพวกเขาในเรื่องครับ จะไม่ได้หวือหวาหรือดูแบบดุดันไม่เกรงใจใคร แต่มันจะละมุนละเอียดและค่อยๆ งอกงามขึ้นเรื่อยๆ ไม่มีฮาเร็ม ไม่มีแฟนตาซี ไม่มีดราม่าใหญ่โต ไม่มีฉากสุ่มเสี่ยงด้วย เรื่องนี้ขายความโรแมนต์จริงๆครับ ทุกตอนที่ดูจะทำให้คุณยิ้มโดยไม่รู้ตัวแน่นอน ถ้าคุณเชื่อในความรักที่ค่อยๆ บานแบบดอกไม้ และชอบแนวโรแมนติกแท้ๆ เพียวๆ ไม่มีอย่างอื่นเจือปน ลองดูดอกรักผลิบานที่กลางใจครับ คอนเฟิร์มเลยว่าของโคตรดี คือดีมาตั้งแต่มังงะแล้ว ซึ่งถ้าใครอยากจะหาอ่านก็แนะนำที่ BookWalker เลยครับ เพราะตอนนี้กำลังมีโปรโมชั่นอยู่ สมาชิกใหม่ BookWalker ซื้อมังงะอีบุ๊กดอกรักผลิบานที่กลางใจเล่ม 1 แล้วกรอกโค้ดบนหน้าจอนี้ ลดสูงสุด 80% จากราคา 149 บาท เหลือแค่ 30 บาทเท่านั้น แต่ถ้าหากอ่านแล้วมันหยุดไม่อยู่ อยากจะฟินต่อเล่ม 2 ถึงเล่ม 7 ก็มีโค้ดนี้ ลดให้อีก 30% ด้วยครับ 1 โค้ดใช้ได้ 1 ครั้งเท่านั้น โปรโมชั่นหมดสิ้นเดือนนี้ ใครเคยอ่านแล้วรู้สึกฟิน ก็อย่าลืมมารีวิวในคอมเมนต์ให้ฟังด้วยเนอะ